ตอนที่ห้าเข้าป่า เช้าวันรุ่งขึ้น อากาศเต็มไปด้วยหมอกหนาควันไฟในหมู่บ้านเรียงรายทุกบ้านต่างหุงหาอาหารอากาศชื้นและเย็นเป็นปกติเพราะอยู่ในหุบเขาซึ่งบ่งบอกได้ว่าหุบเขาแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ เสี่ยวเหวยไปเถอะได้เวลาแล้ว ขอรับ เจ้าใส่ชุดหนาหนาหน่อยก็แล้วกันเพราะในหุบเขาอากาศชื้นและมีแมลงมากมายอาจเป็นอันตรายได้ หลี่เหวยรู้อยู่แล้วว่าต้องเตรียมตัวยังไงเพราะจากที่เขาเคยเป็นทหารมาเลยรู้ว่ายิ่งเป็นป่าดิบชื้นยิ่งต้องป้องกันยุงและแมลงซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งชุดที่เขาใส่ก็เป็นชุดของลูกชายปู่จางเป็นชุดที่เอาไว้ใส่เข้าป่าโดยเฉพาะถึงแม้ชุดจะเก่าไปบ้างแต่ก็ดีมากแล้ว ไปกันเถอะท่านปู่ อืม บ้านของปู่จางนั้นห่างจากภูเขาไม่มากเพราะบ้านของเขาอยู่ท้ายหมู่บ้านด้านหลังกระท่อมก็เป็นแม่น้ำข้ามแม่น้ำก็เป็นภูเขาซึ่งแม่น้ำมีสะพานขนาดเล็กแขวนอยู่หลี่เหวยแล้วก็จางไห่เดินทางลัดเลาะตามหุบเขาเดินลึกเข้าไปในป่าเป็นเส้นทางคดเคี้ยวแต่ก็เป็นเส้นทางที่ผู้คนสัญจรไปมาที่ใช้เป็นประจำภายในหมู่บ้านเพราะทุกคนต่างเดินทางเข้าป่าเพื่อล่าสัตว์และหาสมุนไพรกันเป็นเรื่องปกติเดินไปสักพักก็พบเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามและพบเห็นบางคนที่กำลังเดินทางกลับจากป่าที่ใช้เวลาทั้งคืนบนภูเขาตอนเช้าจึงเดินทางกลับต่างก็ทักทายกันเป็นเรื่องปกติ หลี่เหวยเดินไปอีกสักหน่อยทางด้านหน้าก็ถึงเขตที่เราต้องล่าสัตว์แล้วเตรียมตัวให้ดีถ้าเจ้าสามารถล่านกหรือกระต่ายได้ก็ยิ่งดีเจ้ารอข้าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวข้าไปดูกับดักที่ข้าวางเอาไว้ไม่กี่วันก่อน ขอรับท่านปู่ไม่นานจางไห่ก็เดินกลับมาพร้อมกระต่ายสองตัวและยังมีไก่ป่าอีกหนึ่งตัว เป็นไงบ้างเสี่ยวเหวยเจออะไรหรือไม่ ข้าเจอนกอยู่บนยอดไม้ สองถึงสาม ตัวแต่ยังไม่ได้ล่ามันข้ารอท่านกลับมาจึงจะไปพร้อมท่าน ดีแล้วละที่เจ้ายังไม่ได้ไปไหนถ้าเจ้าเดินออกไปถ้ากลัวเจ้าจะหลงป่า หลี่เหวยรู้ว่าเขาเพิ่งเคยมาป่าที่นี่ครั้งแรกยังไม่ชำนาญพอที่จะไปคนเดียวที่จริงเขาสามารถไปคนเดียวได้ด้วยประสบการณ์การเป็นทหารเขาสามารถจดจำบริเวณที่เดินผ่านแล้วทำเครื่องหมายได้แต่เพื่อทำให้จางไห่สบายใจเขาจึงไม่เคลื่อนไหวไปไหน ไปกันเลยท่านปู่หลี่เหวยเดินไปใต้ต้นไม้ต้นที่เขาเห็นนกบินเข้าไปหลังจากที่มองอยู่นานพบว่ายังพบเห็นนกสองถึงสามตัวที่เกาะบนกิ่งไม้เขาจึงเดินนำหน้าจางไห่เล็กน้อยเมื่อไปใกล้ระยะยิงแล้วเขาจึงย่อตัวลงแล้วขยับเข้าไปช้าๆยกธนูขึ้นเล็งแล้วยิงออกไป ฟิวลูกธนูปักเข้ากลางลำตัวนกทันทีแล้วตกลงมาหลี่เหวยยังไม่ขยับไปไหนแต่เคลื่อนตัวไปช้าๆเพราะพบว่ายังมีนกที่ไม่บินไปไหนเขาจึงยกธนูขึ้นอีกครั้งแล้วยิงออกไป ฟิวการยิงครั้งนี้พบว่าลูกธนูปักเข้าไปตัวนกด้วยเช่นกันเขารู้สึกว่าฝีมือของเขายังไม่ตกลงเลยสักนิดจากนั้นหลี่เหวยก็เดินออกไปเก็บนกทั้งสองตัวที่ตกลงมา ไม่เลวไม่เลวเสียวเหวย ข้าคิดว่าฝีมือข้ายังไม่ตกนะท่านปู่เสี่ยวเหวยเจ้าเคยล่าสัตว์งั้นหรือดูจากฝีมือเจ้าแล้วช่างไม่ธรรมดาซะจริง ข้าเคยล่าสัตว์เมื่อนานมาแล้วแต่ก็ยังดีที่ฝีมือยังไม่ตกแล้วเราจะไปต่อหรือไม่ท่านปู่ แน่นอนเจ้าก็นำนกมาใส่ตะกร้าไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อ จากนั้นหลี่เหวยกับจางไห่ก็เดินในป่าแล้วล่ากระต่ายได้อีกสามตัวนกอีกห้าตัวไก่ป่าสองตัว ท่านปู่จางฝีมือการยิงธนูของท่านช่างเฉียบคมนัก เสี่ยวเหวยข้าออกล่าสัตว์มาหลายปีฝีมือก็พอมีอยู่บ้าง หลังจากล่าสัตว์ตั้งแต่เช้าก็ถึงเวลาเที่ยงวันทั้งสองจึงหยุดพักแล้วก็กองไฟเพื่อย่างไก่ป่าหลี่เหวยพบว่าป่าแห่งนี้มีสัตว์น้อยใหญ่อยู่มากมายเขารู้สึกว่าเหมือนได้กลับไปอยู่ในป่าตอนฝึกทหารที่ใช้ชีวิตในป่าเขาเป็นเรื่องปกติหลังจากไม่นานทั้งสองคนจึงเดินทางกลับที่หมู่บ้านเพราะพบว่าตะกร้าทั้งสองได้เต็มไปด้วยสัตว์ป่าและไม่สามารถใส่ได้อีกแล้วก่อนจะถึงหมู่บ้านทั้งสองจึงแวะอาบน้ำที่ลำธารแล้วเดินทางกลับถึงบ้านที่ไม่ไกลจากลำธารวันนี้พบว่าทั้งสองได้สัตว์มามากมายมีทั้งไก่ป่าห้าตัวกระต่ายเจ็ดตัวและนกอีกเจ็ดตัวไม่นานวันรุ่งขึ้นหลี่เหวยและจางไห่ก็เดินทางเข้าป่าอีกครั้งวันนี้โชคดีหลี่เหวยและจางไห่พบกวางติดกับดักที่ติดตั้งไว้หลังจากเข้าป่าได้ไม่นานจึงเดินทางกลับเพราะกวางมีน้ำหนักเยอะมากและตัวใหญ่จึงไม่ได้ล่าอะไรเพิ่ม ท่านปู่จางข้าเห็นท่านยอกกวางตัวใหญ่ ขนาดนี้ได้ข้าไม่รู้เลยว่าท่านทำได้ยังไง หรือว่าท่านมีกำลังภายในนั้นหรือถึงได้มีกำลังขนาดนั้น โอ้เจ้าสงสัยเรื่องนั้นนั้นหรือใช่ขอรับที่จริงข้าอยู่ขั้นกลั่นลมปราณขั้นเจ็ดเรื่องยกกวางสบายมาก ท่านอยู่ขั้นกลั่นลมปราณขั้นเจ็ดเท่ากับว่าท่านอยู่ขั้นสูงนะสิ มันก็ไม่สูงมากเท่าไหร่แต่ข้าอายุมากแล้วมีพละกำลังเท่านี้ก็เพียงพอที่จะอยู่รอดได้แล้ว แล้วทำไมท่านปู่ถึงไม่เข้าไปฝึกฝนในนิกายบำเพ็ญเชียนละ เสี่ยวเหวยเอ้ยข้าอยู่ขั้นกลั่นลมปราณขั้นเจ็ดก็จริงแต่ไม่สามารถเข้านิกายฝึกตนได้หรอกเพราะผู้ที่สามารถเข้านิกายฝึกตนได้ต้องอายุไม่เกินสิบห้าปีและมีพรสวรรค์ในการฝึกตนอย่างเช่นหยางเหอลูกของหยางไห่ที่พอมีพรสวรรค์อยู่บ้างเอาเถอะพรุ่งนี้เจ้าก็ต้องออกเดินทางแล้วรีบกินข้าวแล้วก็นอนพักผ่อนเสียจะได้ออกเดินทางตั้งแต่เช้า ขอรับ ตอนที่หกออกเดินทาง เช้าวันรุ่งขึ้น หลี่เหวยพบว่าอากาศยามเช้าที่หมู่บ้านแห่งนี้นั้นดีจริงๆมีสายลมพัดเบาๆอากาศเย็นเล็กน้อยผู้คนในหมู่บ้านเดินผ่านไปมาเพื่อทำกิจวัตรประจำวันเช่นกันเข้าป่าทำไร่ไถนาหากเพราะวันนี้เป็นวันที่หมู่บ้าน จะรวบรวมสัตว์ป่าเพื่อไปขายในตัวเมืองทำให้หมู่บ้านมีบรรยากาศครึกครื้นกว่าปกติด้วยเหตุนี้ทุกๆเจ็ดวันทั้งหมู่บ้านจะเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองเพื่อนำสัตว์เข้าไปขายและแลกเปลี่ยนสินค้าต่างๆกลับมาในหมู่บ้านปกติแล้วหมู่บ้านลู่จิวอยู่ห่างจากเมืองหนิงเหอราวๆสองวันจึงจะเดินทางมาถึงน้อยนักที่จะมีพ่อค้าเข้ามาในหมู่บ้านเพื่อแลกเปลี่ยนสินค้าและสัตว์ป่าอีกทั้งหมู่บ้านต่างๆที่อยู่นอกเมืองก็เป็นเช่นเดียวกันกับหมู่บ้านลู่จิวซึ่งจะเดินทางเข้าเมืองหลวงเพื่อแลกสินค้าเพราะเมืองหนิงเหอเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ด้วยการค้าขายจากพ่อค้าต่างเมือง หลี่เหวยเจ้าเตรียมตัวแล้วหรือขอรับท่านปู่เอานี่เงินหนึ่งเหรียญเงินเจ้าเอานำติดตัวไปด้วยแล้วก็เจ้าเอาสัตว์ที่เจ้าล่านำไปขายด้วย ไม่เป็นไรขอรับท่านปู่ถ้าเอาแค่สัตว์ที่ล่าไปขายก็เพียงพอแล้ว เจ้าเอาไปเถอะเสี่ยวเหวยเจ้าเอาติดตัวไปเถอะไปไปเขาจะออกเดินทางกันแล้วเดี๋ยวเจ้าไปไม่ทันกว่าจะเดินทางถึงเมืองหนิงเหอก็อีกหลายวัน ขอรับท่านปู่ หลี่เหวยเดินทางออกจากบ้านจางไห่พร้อมกับกระต่ายห้าตัวนกห้าตัวไก่ป่าอีกเจ็ดตัวถ้าขายทั้งหมดก็จะได้หนึ่งเหรียญเงินกับห้าสิบเหรียญทองแดงสำหรับห้าเหรียญทองแดงที่หยางเหอบอกนั้นถึงจะไม่มากแต่ก็เป็น น้ำใจที่หยางเหอให้เพราะการเดินทางครั้งนี้เรื่องอาหารทางขบวนสินค้าของหมู่บ้านจะเป็นคนจัดหาให้จึงไม่ต้องเสียอะไรเลยแค่เดินทางไปเท่านั้นเพราะหยางเหอคิดว่าหลี่เหวยคงไม่ไปตัวเปล่าอยู่แล้วคงต้องนำสัตว์ป่ามาขายแน่นอน มาแล้วหรือหลี่เหวยเจ้านำอะไรมาขายบ้างล่ะ ก็มีกระต่ายห้าตัวนกห้าตัวแล้วก็ไก่ป่าอีกเจ็ดตัวแค่นี้ข้าว่าคงจะพอแล้วล่ะ ดีแล้วละยังไงก็มีโอกาสได้เข้าเมืองเรื่องอาหารในการเดินทางเจ้าไม่ต้องห่วง ทางหมู่บ้านได้จัดสรรให้ต่างหากอยู่แล้วเพราะในหมู่บ้านจะมีการแบ่งสัดส่วนไว้ให้หัวหน้าหมู่บ้านจัดสรรภายในหมู่บ้านเรื่องสัตว์ที่เจ้านำมาเราจะรวมกันไปขายในเมืองแล้วก็เรื่องราคาก็เป็นไปตามตลาดที่เรานำไปขายทางหมู่บ้านจะไม่หักส่วนใดๆเพราะปกติส่วนของหมู่บ้านก็มีอยู่แล้วเป็นส่วนกลางและข้าเป็นลูกชายของหัวหน้าหมู่บ้านก็มีหน้าที่จัดการส่วนนั้นแล้วก็ดูแลส่วนของเจ้าด้วยเจ้าไม่ต้องเป็นห่วง ดีแล้วงั้นก็ฝากเจ้าด้วย ในการเดินทางครั้งนี้มีชาวบ้านที่เดินทางพร้อมขบวนสินค้าทั้งหมด สามสิบ คน ซึ่งเป็นคนภายในหมู่บ้านที่มีหน้าที่คุ้มกันสินค้าและดูแลเรื่องต่างๆ ซึ่งเป็นเรื่องปกติเพราะทุกๆ เจ็ด วันจะเดินทางเข้าสู่ตัวเมือง แต่ถ้าเป็นฤดูหนาวสินค้าจะออกเดินทางเดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้น เพราะทางหมู่บ้านต้องกักตุนอาหารยิ่งในหุบเขาในเวลาปกติก็มีอาการเย็นอยู่แล้วไม่ว่าฤดูไหนก็ตามเมื่อถึงฤดูหนาวจึงมีอากาศที่หนาวเย็นมากกว่าปกติและอีกอย่างฤดูหนาวชาวบ้านจะไม่เข้าป่าเพื่อล่าสัตว์ จึงต้องจัดเตรียมอาหารไว้ก่อนเข้าถึงฤดูหนาวสินค้าที่ออกเดินทางหนึ่งครั้งตอนฤดูหนาวเพื่อแลกเปลี่ยนสินค้าบางอย่างเท่านั้น ระยะเวลาอากาศในฤดูหนาวเป็นเวลาสามเดือนและอีกไม่กี่เดือนก็เข้าฤดูหนาว จึงเป็นเหตุผลว่าขบวนรถเข้าตัวเมืองครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายก่อนเข้าฤดูหนาว หลี่เหวยข้าลืมแนะนำเจ้าไปทั้งสองคนนี้คือเฟยฉีแอและก็ลี่ถังทั้งสองคือคนที่จะเข้าร่วมงานประลองฝีมือเช่นเดียวกับข้าวันนี้ก็เดินทางร่วมกับเราด้วยข้าจึงแนะนำให้เจ้าได้รู้จัก ข้าหลี่เหวยยินดีที่ได้รู้จักทั้งสองคน หลังจากแนะนำทั้งสองคนขบวนสินค้าของหมู่บ้านก็เริ่มออกเดินทางโดยมีระยะเวลาสองวันก่อนจะถึงเมืองหนิงเหอสำหรับการเดินทางหลี่เหวยสังเกตว่าเส้นทางออกจากหมู่บ้านต้องลัดเลาะไปตามหุบเขาและเรียบแม่น้ำเพื่อเข้าสู่เส้นทางหลักถนนหนทางก็เป็นเพียงเส้นทางที่ถูกสร้างขึ้นโดยธรรมชาติจากการที่เกวียนและม้าเดินทางเป็นประจำแต่สำหรับหมู่บ้านในหุบเขาแล้วแค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับเส้นทางที่ใช้ติดต่อเข้าไปในเมือง หยางเหอบอกเขาว่าเจ้าจะเข้าไปในเมืองเพื่อทดสอบพลังอย่างนั้นหรือหลี่เวย ใช่แล้วเฟยฉีถึงจะช้าไปบ้างแต่ข้าก็ทำอะไรไม่ได้เพราะข้าได้ยินจากหยางเหอว่ากระบวนสินค้ารอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายก่อนฤดูหนาว ใช่แล้วขบวนสินค้าจากหมู่บ้านจะเดินทางเข้าในเมืองสุดท้ายก่อนฤดูหนาวเจ้ามีเหรียญเงินมากพอหรือไม่ที่จะใช้เป็นค่าทดสอบ ข้ามีไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำแต่ไม่เป็นไรถ้าคิดว่าเดี๋ยวข้าจะหาหนทางอีกที หลังจากเดินทางได้สักพักก็เวลาค่ำมืดพอดีทั้งขบวนจึงตัดสินใจพักที่เนินเขาและเตรียมหุงหาอาหารส่วนมากขบวนสินค้าจะไม่ค่อยพบสัตว์ป่าโจมตีแต่อาจจะมีโจรชุกชุมอยู่บ้างแต่พวกตัวนั้นจะไม่โจมตีขบวนสินค้าของชาวบ้านสิ่งที่พวกเขาต้องการคือโจมตีขบวนสินค้าจากพ่อค้าจากต่างเมืองจึงเป็นเหตุให้ขบวนสินค้าของหมู่บ้านไม่ต้องกังวลอะไรมาก และถ้ามีกลุ่มโจรโจมตีคาราวานสินค้าของชาวบ้านนิกายบำเพ็ญตนจะส่งลูกศิษย์ของนิกายออกมาปราบปรามกลุ่มโจรเหล่านั้นทำให้กลุ่มโจรไม่กล้าโจมตีชาวบ้าน หลังจากรุ่งเช้า ขบวนสินค้าก็ออกเดินทางถึงเมืองหนิงเหอในตอนเย็นและเมืองหนิงเหอนั้นเป็นเมืองทิศใต้ของอาณาจักรตงเกณฑ์มีประชากรราวๆห้าล้านคนไม่รวมประชากรที่อยู่นอกเมืองอย่างเช่นหมู่บ้านลู่จิวหลังจากหลี่เหวยและขบวนสินค้าของหมู่บ้านมาถึง หน้าประตูของเมืองทางทิศใต้ก็พบเข้ากับยามรักษาการที่เข้ามาตรวจเอกสารการผ่านเข้าเมืองแต่ก็ไม่มีอะไรมากเพราะเป็นเรื่องปกติที่ต้องตรวจคนสินค้าที่เข้าไปในเมืองและเอกสารยืนยันตัวตนคนที่เข้ามาในเมืองส่วนของลีเหวยนั้นหัวหน้าหมู่บ้านคนเซ็นรับยืนยันตัวตนให้เขาจึงสามารถเข้าร่วมขบวนสินค้าของหมู่บ้านหลังจากทหารรักษาการตรวจค้นไม่พบอะไรก็ปล่อยให้เขาเป็นสินค้าผ่านเข้าไป หยางเหอบอกว่าขบวนสินค้านี้จะเดินทางเข้าไปในตลาดทางเหนือของเมืองซึ่งเป็นตลาดแลกเปลี่ยนสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในเมืองแล้วยังได้บอกกับหลี่เหวยมาสามารถทดสอบพลังได้ในหอทดสอบพลังและหยางเหอจะพาหลี่เหวยเดินทางไปอีกทีเมื่อขบวนสินค้าได้ถึงตลาดทางเหนือของเมือง ศิษย์พี่เราทั้งสองก็เดินทางมาถึงเมืองหนิงเหอแล้วท่านอาจารย์บอกให้เราไปพบท่านเจ้าเมืองเพื่อมอบจดหมายแต่ท่านพาข้ามาดื่มสุราที่ชั้นสามของโรงเตี๊ยมเมาไม้ท่านไม่กลัวท่านอาจารย์จะรู้หรอว่าท่านทะเลถลายไม่ยอมส่งภารกิจ เอาเถอะศิษย์น้องยังไงก็มาถึงเมืองหนิงเหอแล้วข้าได้ยินมาว่าโรงเตี๊ยมเมาไม้แห่งนี้มีสุราชนะเลิศข้าจึงอยากลองดูก่อนแล้วก็ไม่ได้รีบร้อนอะไร หลังจากขบวนสินค้าได้ส่งสินค้าที่ตลาดทางเหนือของเมืองหยางเหอและหลี่เหวยจึงเดินทางเพื่อไปยังหอทดสอบพลังหลี่เหวยเจ้าก็รู้นี่ว่าต้องใช้หนึ่งเหรียญทองในการทดสอบพลังจะไม่มีเงินไม่ใช่หรือ หยางเหอเจ้าพอจะรู้จากร้านที่ขายพู่กันหมึกและกระดาษหรือไม่ เจ้าจะเขียนหนังสือนั้นหรือว่าแต่เจ้ารู้หนังสือด้วยหรือ เอาหน้าช่วยข้าหน่อยเถอะข้าจะลองหาเงินเพื่อเอาไปทดสอบในหอทดสอบพลัง
ฝากกดคนละหนึ่งไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ